ลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปให้ได้ เธอพร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ เจอสุขฉันยิ้มไป
โทษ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 
มายืนกลางขางอายไม่หลาปะมายืนกลางขางอายไม่หลาปะ
ลาซิเดี๋ยวนี้ผมเป็นหัวหน้าห้องนะครับ
เนี่ยเมียไอ้ป๋ามาโดนเหรอเด้
อันไหนก็มาจังซี่บ่
ด้วยไหม
ยืนยืน อาจารย์ ผมบริจาคผู้ดีเด้อ
ครับผม
นี่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ตัวนี้คนนี้
ไอ้
บ่เอาครับผมไม่อยากได้
ต้องการเงินบริจาคหรือต้องการตัวอ้ายต้องการเงินบริจาคหรือต้องการตัวอ้าย
ผมไม่อยากได้ครับ
ฮะ
ผมมาเอาให้หมูผมไปโหลด
ลูกหลาเอาโลดโรงเรียนเฮาสิได้เจริญ
เอาหรือว่าเอา
บ่เอาครับ
โรงเรียนเอาโลดโรงเรียนเฮาสิได้
เอา หรือว่าเอา
เจริญ
บ่เอาครับ
โรงเรียนเฮาสิได้เจริญลูกหลา
ผิดมากไหมที่รักเขาจนหมดใจ ผิดมากไหมที่เขาบอกเคยรัก
ฝนเป็นพี่ไป มันนึกพ่อไอนินกะแต่ เป็นดูที่ต้องพี่ไป ดูหาให้พ่อไอนินกับป้าเป็นที่ดินุ่ม อีกตั้งกะ ป้าป้า รักปะเมตตา ให้พวกกาดพ่อไอนินกังกะ